สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์มื้อวันที่ 2 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 นะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลข แนวทางต่องวดนะคะ จากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขของหลวงพี่ดีกว่าเดาเข้า7997นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะมาติดตามต่องวดเลยนะคะสำหรับแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดางวดมื้อวันที่ 16 ธันวาคมค่ะตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงพี่
เจริญพรอรุณสวัสดิ์ยามเช้าของมื้อใหม่
ค่ะ
ตอนนี้เราอัดคลิปแม่นบ่นี่
อัดคลิปค่ะหลวงพี่ต่องวดค่ะหลวงพี่
เวลา ตอนนี้เป็นเวลาจะ6 โมงแล้วเนาะใกล้จะ6 โมงของวันที่
วันที่ 2ค่ะ
2 ธันวา
ค่ะ
2 ธันวาหลวงพี่เฮ็ดได้อีกงวดแล้วเด้อปะทะสัญจรรอดสัญจรได้ส่ำไก่รอดห่าล่ะ <laughs> เป็นจั่งใดน้อ
ค่ะ
FC สุผู้สุคนที่ฮักที่แพงก็มีความเป็นห่วงหลายคนก็ส่งไลน์มาหาหลวงพี่ว่ามันอั้นผู้ขาเลยบ่ซื้อมันอั้นก็เลยซื้อน้อยเดียวแล้วบางคนก็ว่าซื้อบ่กลับโอ้น้องว่าซั่นดอก
ค่ะ
ก็ถือว่ามันก็ดังเติบอยู่มันก็บูมเติบอยู่ดอกอัน97นี่ก็ดี
ค่ะ
เอาบัดนี้มาไปต่องวดกัน
ค่ะ
งวดวันที่16เดือนธันวา
ค่ะ ค่ะ
ของปีนี้ก็เลขงวดนี้สิเป็นทั้งบนทั้งล่างเด้อ
ค่ะ
ปล่อยฉบับเดียวเป็นบนล่างเพราะว่าที่ผ่านมาแยกสู่สัญจรแต่ว่าก็ปรากฏว่าถือว่าฟลุกก็ได้ก็ถือว่าก็ดีก็เดาคือว่านั่นล่ะบางนี้ก็ได้สองตัวมาตัวบนบวกล่างเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งเลขตรงนี้มาให้เห็นนี่ก็คือ5กับ1
ค่ะ 5 กับ 1ค่ะ
5กับ1นี่ต้องมีมาให้เห็นบ่บนกับล่างเพราะว่ามัดรวม
ค่ะ
นานๆจะแยกครั้งหนึ่งเลข3ตัว
ค่ะ
ก็เหมือนเดิม2หางที่เรียกว่าจะเอาหางเดียวเพื่อเป็นการบ่ประมาท เอาเลยเอาสองหางคือเก่า
ค่ะ
หางแรกก็506
506ค่ะ
ต่อมาก็เป็น516
516ค่ะ
ตัดเป็นสองตัวมัดร่วมบนล่างไปกับ50
50ค่ะ
51
51ค่ะ
56
56ค่ะ
61
61ค่ะ
61หรือว่า16ก็ตัวเดียวกัน มันเกี่ยวแก่กับระหว่างเลข5กับเลข1แล้วบัดนี้ก็เหมือนเดิมเพื่อคันน็อตให้มันแน่นก็ กันไปที่52
กัน52ค่ะ
บัดนี้ เน้นไว้ต้องหัวปีรถเป็นหยังล่ะฮะ
เน้นตั้งหัวปีเลยนะคะหลวงพี่
เนาะ
ค่ะ
อาเทียบางที่แอดมินก็สิ ตามเซียนต่างๆที่เพิ่นเข้าหลายอยู่เด้เข้าหลายสำนักอยู่เด้
ค่ะ
เน้นเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นสองตัวบนบวกล่างเน้นหนักนะ
ค่ะ
ใส่คำว่าเน้นหนักไปที่เลข5
ค่ะ
เลข3ตัว เน้นไปที่506
506ค่ะ
บัดนี้สองตัวนี้ ก็เป็น50กับ56
50กับ56ค่ะ
จากสถิติ มันก็เคยหลุดอยู่ก็ยอมรับเนาะสองงวดซ้อนบ่เคยหลุดสองงวดซ้อนจักเที่ยพองวดที่สามมามันเข้า ก็ถือว่า ดึงความน่าเชื่อถือกลับคืนมาได้ในระดับหนึ่งเนาะ
ค่ะ
คิดเบิ่งว่า หลวงพี่เนี่ยตัดใจบ่ซื้อ9779มักใจสิหลุดสิขาด
ค่ะ
แต่ว่าหลวงพี่เคยเปลี่ยนกันซื้อแล้วมันบ่ออก
จ้า
ก็เลยลองเบิ่งว่าบ่ซื้อกันนะตัดใจในความอยากซื้อนี่ออกลองเบิ่งจักงวดว่างั้น คันลำพังเฮาก็สิคันสิบ่ซื้อก็คือสิบ่มั่นใจเลขเจ้าของบัดปล่อยผู้อื่นคือบ่ซื้อหลายคนก็บ่เข้าใจ โทรมาถามเอ้า บัดปล่อยมาคือจังปล่อยอีกตัวนึงบัดหลวงพี่ไปซื้อคือซื้ออีกตัวนึงก็ว่าอยู่เด้หมู่ในไลน์
ค่ะ
ก็เลยได้อธิบายว่าคันหลวงพี่ซื้อนะหลวงพี่ซ่อมเบิ่งเจ้าของมันโดนแล้วคันซื้อแล้วมันบ่ออก ผู้ให้แนวทางบางที่หลวงพี่มันอาจสิเป็นไปจังซี่หลวงพี่ก็เลยบ่ซื้อไปซื้ออีกตัวนึง แต่ว่าตัวซื้อนั่นก็บ่อันนี้ดอก <laughs> ปรากฏว่าแม่นอีหลีอะ
ค่ะ
เลขออกมาโอ้เนาะ แล้วมันมีเลขอีกสูตรหนึ่งที่หลวงพี่ว่า4 ปียังไม่เคยหลุดนะ
ค่ะ
สองเลขไม่น่าลงทุนนี่นะ
โอ้ค่ะค่ะ
ก็ยังมีผู้ซื้ออยู่เด้งวดวางหันก็ดี
ค่ะ
มีผู้ซื้อลอตเตอรี่ไว้7337แม่งวดเมื่อวานนี่แม่มันออกมันบ่มีเด้
บ่มีค่ะ
แต่มันมีมาตัวหนึ่งตัวเดียวได้กับตัวอื่นนะมันสิบ่มานำกันแม่
ค่ะ
ว่าตามสูตรส่วนที่ว่า9779นี่ก็บ่รู้ว่ามันสิมานำกันดอก มันมีแต่สูตรไม่มาด้วยกันสูตรมาด้วยกันมันก็บ่ได้ฟันธง ผู้ใดก็ดี <laughs> งวดนี้มันได้ เลขบ่น่าลงทุน เป็นเทิงตัวตรงตัวกลับบนล่าง
ค่ะ
ตาม อย่าซื้อเสียดายตังค์ว่าตามสูตรนะบ่ทันได้หลุดเด้
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้มันได้4004นะ
4004ค่ะ
สามารถมาตัวหนึ่งตัวเดียวได้
ค่ะ
เป็นเทิงบนล่างสามารถมาได้แต่ว่า ตามสูตร บอกไว้ว่าไม่มาด้วยกันหรือเลขไม่น่าลงทุน
ค่ะ
การออกไว้ถือบ่ถือก็ได้ออกไว้ก็เป็นการดีเพราะว่า หลวงพี่เน้นให้ความสำคัญเลขบ่น่าลงทุนนี่มัน4 ปีมาแล้วเด้
โอ้
หลวงพี่บ่ค่อยได้เว้าสู่ผู้ใดฟังหลวงพี่เอามาเป็นส่วนหนึ่งในเลขดับสูตรเลขดับของหลวงพี่
ค่ะ
แล้ว สิเว้าถึงดีบ่เนาะอันสูตรเลขดับของหลวงพี่นั่นก็ เอาอยู่3 งวดติดนะหลังจากตะกี้เคยเอาอยู่6 งวดติดแล้วมันหลุดไปหลวงพี่ก็เลยบ่นำออกสื่อ
ค่ะ
ได้ส่งให้แอดมินเบิ่งแล้วล่ะ อันที่เว้าออกก็ย้านมันขายเจ้าของคันพ่อบ่เอาออกบ่เว้าออกอากาศ ก็เอาอยู่แหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ บ่เอาออกก็ได้ดอกเนาะ แม่นบ่
ค่ะ
<laughs> อันหาผู้ใดอยากรู้ก็จัง โทรมาถามหลวงพี่เอามาหาหลวงพี่เอาหลวงพี่ก็สิบอกอยู่ดอก
ค่ะ
มีความต้องการอยากรู้แบบว่า เปิดประตูนะ
ค่ะ
เปิดประตูยอมรับนะ แต่หลวงพี่มั่นใจเลยที่หลวงพี่ปล่อยมานี่บ่ติดสูตรดับของหลวงพี่ทุกงวดที่หลวงพี่ทำมาบ่ติดสูตรดับเด้
ค่ะ
ได้วิเคราะห์มาดีแล้วบ่แม่นแบบ เร็วๆมั่วๆไม่ บ่ใส่ใจบ่แม่นเด้ทุกขั้นตอนใส่ใจเบิดอยากให้มีความ โชคดีแต่ว่าบางทีมัน หลุดไปนะมันก็สุดวิสัย
ค่ะ
โดยจำเพาะบางคนน่ะได้เลขไปแล้วก็บ่พากันซื้อตรงบ่ซื้อล่าง บ่ซื้อบนบ่กลับจังซี่ก็ถามมาเด้ บนล่างนำบ่หลวงพี่ ซื้อต้องไปกลับบนล่างนำบ่จั่งซี้ก็ถามหลวงพี่ก็เลยว่า ซื้อบนไม่ซื้อล่างซื้อตรงไม่ซื้อกลับ ตับแตกไตเคยได้ยินอยู่เนาะว่าซั่นดอกหลวงพี่ก็ว่าเนาะ
ค่ะ
<laughs> ถืกก่อนเด้อจั่งสิได้เฮ็ดบุญนำตอนนี้บ่ทันมีให้เลขถืกก่อนคันบ่ถืกก็บ่ได้ แสดงน้ำใจค่า อิหยังมาดอกกับหลวงพี่ก็ว่าบ่เป็นหยังก็เลยได้ให้ข้อคิดไปอยู่ว่า โชคชะตาหรือว่าโชคลาภนี้ มันเราบ่สามารถไปต่อรองเขาได้ สามารถไปต่อรองตั่วทุกอย่างมันมีเหตุมีปัจจัยเฮ็ดให้มันเกิด เฮาหว่านเมล็ดผักเฮาก็จั่งได้กินผักเดะแม่นบ่
ค่ะ
อันนี้บ่เว้าเห็นแก่ได้เดะเว้าตามพุทธศาสตร์ เว้าตามพุทธศาสตร์ เฮาอยากกินบักถั่วเฮาบ่ปลูกบักถั่วเฮาสิได้กินบักถั่วมามันก็บ่แม่น
ค่ะ
<laughs> ก็ไปหาซื้อเอาหั้นตั่วก็สิว่าไปนั่นแม่นบ่
ค่ะ
เว้าหลายก็สิย้ายออกไป มาใหม่ๆหลายคนก็ยัง ทำใจ แหน่นิดจักนิดจักหน่อยแต่ก็ขอยินดีสำหรับผู้ที่โชคดีเนาะ
ค่ะ
ขอยินดีนำส่วนผู้ที่ ครั้งนี้คงสิบ่แม่นของเฮาก็ต้องสู้ต่อไปนั่นล่ะเฮ็ดจั่งใด หลวงพี่จั่งอยากแนะนำว่า จงมีความหวังในแต่ละมื้อ มันก็คืออุปมาเปรียบคือจั่งเราอาบน้ำทุกวันน่ะสร้างมันขึ้นมา
ค่ะ
เราบ่ต้องไปรอให้ผู้อื่นมาสร้างให้เราดอกความหวังเราต้องมีเราต้องสร้างขึ้นมาเองตั่ว
ค่ะ
เพราะว่าคันเราอยู่แบบบ่มีความหวังมันก็เทียบเท่ากับเราตายไปแล้วครึ่งหนึ่งทั้งมีชีวิตอยู่เดะ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าเพิ่นก็มีความหวังเดะหวังอยากเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นจั่งได้ปฏิบัติทุกสิ่งอย่างนั่นน่ะ <laughs> หวังไปในทางที่ดีหวังแบบสัมมาทิฏฐินะ
ค่ะ
ตอนนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรกคลิปโค้งสุดท้ายคงจะเป็นคลิปของเกี่ยวแก่กับนิมิตหรือว่าความฝันกันหามีฝันดีๆเป็นตาคือก็จั่งสิมาเว้าสู่ฟังในโค้งสุดท้าย
จ้า
คันบ่ได้ฝันบ่เป็นตา ดิบตาดีอิหยัง ก็สิมาเป็นการเน้นย้ำอีก เทื่อหนึ่งเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณเท่านั้นล่ะแอดมิน
ค่ะ
อันเลขความฝันว่างหันก็ มีคนถามพ.ศ.หมู่ที่ว่าหมู่ตายไปเห็นไหม
ค่ะโอ้
ก็เกิด พ.ศ.เดียวกัน 19
พ.ศ. 19เนาะค่ะ
เอ้ยไผสิไปซอกพ้อ ละเลิกกระดอกกระเดีย
ค่ะ
จั่งใดจังมาบอกกันว่า472ว่านี้แหม
ค่ะ
พูด มันเลขออกแล้วสวดบาปทั้งหลวงพี่ก็ดีพ.ศ.
ค่ะ
19
ค่ะ
โอ้ย เงิดจนหัวจิบุ่ม หลวงพี่เงิดเจ้าของมาปึกแท้ว่านะ คิดบ่ออกหลวงพี่ก็ดี
ค่ะ
หลวงพี่ใช้เวลามานาน เพื่อจะให้เวลาส่วนที่เหลือนี่เป็นของเซียนท่านอื่น รูปอื่นไป สุดท้ายนี้ ขอประมวลยุติไว้ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้เอฟซีของหลวงพี่ทุกผู้ทุกคน จงมีแต่ความโชคดีในชีวิต มีทรัพย์สินเงินทอง มีโชคมีลาภ ใช้สอยต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่านำกันโดยทั่วหน้า โค้งสุดท้ายจั่งเจอกันใหม่
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ ขอบคุณค่ะหลวงพี่ กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ พี่น้องคะ ชุดนี้เป็นตัวเลขบนบวกล่างเลยนะคะ วิ่งบนล่างนะคะ วิ่ง 5 กับ 1 นะคะ หลวงพี่ลาวเน้นหนัก 5 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ บัดนี้เลขจับคู่นะคะ สามตัวมี 506 516 นะคะ 506 กับ 516 หลวงพี่ลาววงกลมอยู่ที่ 506 นะคะ เลขสองตัวชุดนี้บนบวกล่างนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ บนบวกล่างอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ตัวเลขกะสิมี 50 51 56 61 กันคู่หนึ่งคือ 52 นะคะ หลวงพี่ลาวเน้นวงกลมอยู่ที่ 56 แล้วก็ 50 กับ 56 เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ ฟังทางนี้นะคะ เป็นเลขบ่น่าลงทุนค่ะ งวดนี้อย่าซื้อ อย่าซื้อ 4004 นะคะ บ่ว่าสิเป็นบนหรือล่าง อย่าซื้อเป็นเด็ดขาดเลยนะคะ พี่น้องคะ งวดวันหนึ่งนี่บ่น่าลงทุนนี่ 3 กับ 7 ก็บ่มาอีหลีนะคะ สำหรับเลขบ่น่าลงทุนของหลวงพี่ดีกว่าเดาเนาะค่ะเนาะ เอา จังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อค่ะเด้อ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเป็นแนวทางต่องวดนะคะ สำหรับแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะ พี่น้องคะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคน โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี ไปนำกันสุขุสุคนนะคะ ตัวเลขทุกโตมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆ โตค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ